โอ้เฮามาแต่ละเทื่อเฮาก็บ่เคยขึ้นมาเนาะ
คือบ่ขึ้นมาแต่แรกเนาะ
แม่นเป็นหยังคือบ่ขึ้นมาวะถามเจ้าของอยู่เด้อนี่เป็นหยังตอนนั้นคือบ่มาวะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนชมภาพบรรยากาศที่พัทยานะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าท่าเรือตรงนี้เนี่ยก็เป็นท่าเรือที่จะไปยังเกาะล้านได้นะครับแต่ว่าผมจะไม่ได้ไปที่เกาะล้านนะจะให้ทุกคนไปชม ไปดูจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่ดูสวยมากๆเลยนะทุกคนไป เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงอาจจะไม่ได้แบบ ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะแต่ที่สำคัญเนี่ยผมรู้สึกว่า คือแบบยิ่งเรามายืนอยู่จุดนี้นะทุกคนจะเห็นว่าพัทยาดูเจริญมากนะครับดูมีตึกมีโรงแรมแบบ เยอะมากแล้วก็น้ำทะเลเนี่ยก็ใสเลยนะทุกคน ว้าว และนี่ก็เป็นท่าเรือนะครับที่จะข้ามไปเกาะล้านนะก็จะมีแบบเรือแบบอัตราค่าโดยสารแบบ30 บาทนะครับหรือจะเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะอันนี้ก็จะเป็นตารางของเรือแล้วก็วันเวลาทุกคนถ้าเกิดว่าใครจะมาก็ดูเอานะทุกคนแคปเอานะ นี่คือตาราง นะครับ โอ้นี่คือ ทางเดินไปท่าเรือนะครับก็จะมีป้ายบอก นะ ก็จะมีป้ายบอกโซน ABC ดีนะครับและจุดไฮไลท์ที่ผมจะพาทุกคนเดินไปเล่นเนี่ยก็คือบริเวณตรงนี้จะสามารถมองเห็นคำว่าพัทยาซิตี้ได้นะหรือว่าเมืองพัทยานะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วแบบเรือสปีดโบ๊ทหรืออะไรประมาณนี้นะ เรือโดยสารไปเกาะล้านเนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ยจุดซื้อตั๋วนะทุกคน30 บาทเอง นะครับ ก็จะมีไปหาดตาแหวนหาดอะไรประมาณนี้นะ โหทุกคนนี่ จุดนี้คือแบบเป็นจุดที่แบบสวยมาก unseen มากแล้วมองเห็นแบบ ป้ายคำว่าพัทยานะ ซิตี้คือแบบ ว้าว คือแบบคนเยอะมากว้าว โอ้และนี่คือก็เป็นตึกร้างนะน่าจะสร้างเป็นโรงแรมนะก่อนหน้านี้มีการแบบฟ้องร้องอะไรกันนะผมได้ดูผ่านๆนะทุกคน โอ้ คือบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงคือแบบสวยมาก บรรยากาศเย็น เย็นสบาย นะครับและจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่แบบ ชมวิวแบบเมืองพัทยานะ โห อะไรจะขนาดนี้ทุกคน ว้าว Amazing มาก นะครับ นี่ก็เป็นท่าเรือ ของเกาะล้านนะ โอ้ ว้าว นี่คือเป็นจุดแบบเช็คอินถ่ายรูปกันอะ อ๋อ คำว่าพัทยาและด้านบนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แบบให้เดินได้เลยนะทุกคนคำว่าพัทยาแล้วก็จะเห็นมุมของพัทยา ค่อนข้างจะ กว้างนะ ลานสาธารณะท่าเทียบเรือ ท่องเที่ยวพัทยานะทุกคน โอ้โห
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ
มาถึงแล้วพัทยา ว้าว โอ้โหแบบเหมาะกับเกินกับการเดินแบบชิลๆมากนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีขึ้นไปได้ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเดินตัดขึ้นไปเลยได้ไหมหรือว่าเราต้องแบบ นั่งรถแบบอ้อมมันจริงๆมันอ้อมนะทุกคนถ้าดูในแมปมันจะอ้อมไปนู่นแหลมบาลีไฮแล้วก็โค้งขึ้นไปเขาพระตำหนักแล้วก็จะตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันมี คาเฟ่อะทุกคนอยู่ตรงนี้นะ โอ้สะอึกเนาะ ดูทุกคน โหจริงๆคือแบบ พัทยานี่คือเป็นเมืองเจริญแบบรองจากกรุงเทพแบบดีๆนี่เองนะเอาจริงๆ นะครับผมไม่รู้ว่าผมมีความรู้สึกไปเองหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าพี่ๆ FC มีความคิดเห็นกันยังไงนะทุกคนคือมันสุดยอดมากอะ ทุกคนนี่คือจุดนั่งชมวิวนะครับ โอ้โหถ้าโรงแรมนี้เขาทำสำเร็จนะหมายถึงว่าเขาได้ทำต่อแล้วทุกคน มันออกแบบผิดโครงการหรือตั้งในสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะผมก็ลืมแล้วทุกคน พี่ๆมีข้อมูล อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ไปและตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดจอดรถดูทุกคนมีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะค่อนข้างจะมาเยอะมาก นะครับ นี่คือพัทยาซิตี้ ว้าว จริงๆนู่นมองเห็นนะทุกคน อันนั้นน่าจะเป็นเกาะสีชังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าเกาะล้านน่าจะอยู่เยื้องๆมาฝั่งนี้อ่ะ นะครับ น่าจะอยู่แบบฝั่งมุมซ้ายๆหน่อย นะครับนี่คือนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งนั้นเลย ที่เราเห็นนะลงจากรถทัวร์ นะครับ นี่วะ
罗小燕。
โอ้เสียงดังอะไรพ่อใหญ่เอ้ย ยี่ห้องสุดปากสุดคอกันแล้วก็ดอกเว้ย ว้าวเอิ้นบ่ได้ยินอยู่ไกลกันก็โทรหากันกว่าเก็บอีกห้องหยังกัน <laughs> โอ้ย แน่นอนดีๆว่ะ นะฮะ โอ้ทุกคนดูด้านหลังผมนะ ผมจะหาวิธีขึ้นไปด้านบนให้ได้นะเดี๋ยวรอติดตามนะทุกคนว่า ถ้าเกิดว่าคลิปมันยาวนะผมจะอาจจะ ลงเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคลิปมันสั้นเนี่ยอาจจะได้ขึ้นไปแบบด้านบนนะครับ ว้าว ทุกคนคิดว่ามันย้อนแสงไหมน่าจะย้อนแสงนะแต่ว่าวิวมันสวยจริงอะ ว้าว พัทยา โอ้ ก็ไม่แปลกนะที่แบบพัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับต้นๆของประเทศไทยนะเรียกได้ว่าโด่งดังระดับโลกนะพัทยาเนี่ยผมเห็นแบบยูทูบเบอร์ที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะเขาก็จะพูดถึงว่า คุณรู้จักประเทศไทยไหมเยอะประมาณว่าแบบรู้จักพัทยาอะไรประมาณนี้เลยนะคือเขารู้จักแบบชื่อเสียงของพัทยาเด่นดังมากๆเลยอ่ะนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเดินไปริมนี้ได้หรือเปล่าผมอาจจะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ทุกคนเห็นวิวด้านหลังไหมคือแบบโอ้โห นี่คือ พัทยาแบบเมืองเจริญดีๆนี่เองอ่ะ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว คือตอนนี้รู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากนะอินมาก <laughs> และที่นี่เนี่ยมันก็ไม่ต้องกลัวที่แบบหิวนะทุกคนก็จะมี ร้านขายน้ำมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายอ่ะคือถามว่ามีเงินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะครับ โอ้เนี่ยเป็นทางเดินแบบ ยาวไปนู่นเลยอ่ะสบายๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าผมเนี่ยจะสามารถเดิน ขึ้นไปยังไงได้บ้างและจะมีวิธีไหนได้บ้างหรืออาจจะต้องได้ เรียกมอเตอร์ไซค์วินนะครับ หรือว่านั่งวินขึ้นไปนะอาจจะอย่างนั้นแหละ ผมไม่แน่ใจนะทุกคนหรือว่าจะมีรถแบบ ซาเล้งขึ้นไปหรือเปล่าอันเนี้ยน่าจะมีนะคิดว่านะทุกคน นะ ผมจะเดินไปจนถึงจุดแหลมบาลีไฮนะทุกคนจะเดินไปเรื่อยๆ นะครับดูในแมปเนี่ยก็ ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะ เดินไปประมาณสัก6 นาที นะครับ450 เมตร แค่นี้นะจิบจิบ ทุกคนดูนะ คือแบบ โอ้โห พัทยานี่คือสุดยอดมากอะ และคลิปนี้นะก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนได้นะว่าเดินจากท่าเรือที่ไปเกาะล้านเนี่ยเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงแหลมบาลีไฮได้ มันน่าจะไม่เกินแบบประมาณสัก1 กิโลอะนะ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ทิ้งขยะนะ ก็จะมีพวกถังขยะค่อนข้างจะเยอะมาก นะครับ โอ้ เห็นไหม ทางเดิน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 ไปเรื่อยๆ แล้วคำที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจเอาไผมา โอ้ ติดลิขสิทธิ์เอาซะเนาะ เอาจริงนะ สวยดีทุกคน สวยดีนะ แล้วก็ผมก็เดินไปตามมุมโค้งของชายฝั่งหรือว่าชายหาดของทะเลอะ โอ้ <sighs> ออกมาข้างนอกแล้วรู้สึกว่าปล่อยจอย รู้สึกแบบผ่อนคลายนะทุกคน สบายๆ อ๋อ มีมอไซค์วินอยู่ทุกคน เป็นมอไซค์แบบซาเล้งอะ เป็นซาเล้งไปจุดชมวิวต่างๆ แล้วก็เขาพระตำหนักอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เดี๋ยวผมต้องไปแน่ๆ แต่ผมขอเดินไปก่อนทุกคนนะครับผม บรรยากาศมันดีอะ มันแบบไม่ได้ร้อนอะ มันมีแดดนะ แต่ว่ามันเย็นอะ โอ้โห ลานตรงนี้นะ คือแบบยิ่งเห็นเมืองพัทยาแบบเจริญมากอะ โอ้โห สุดจัด สวยจริง อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบลานเล่นสเก็ตนะทุกคน นี่ ผมขึ้นไป โอ้ โอ้โห โน่นผมเดินมาจากตรงนู้น มันโค้งมาเรื่อยๆ ทุกคน เนี่ยคำว่าพัทยาคืออยู่ตรงนี้นะ จริงๆ เรามาแต่ละครั้งเรามองแบบด้านอื่นๆ ที่มองมาแล้วเห็นว่า โอ้ พัทยาอะไรประมาณเนี้ย โอ้ พัทยาเจริญมาก เอาจริงๆ <sighs> สุดยอดนะครับ ไปแล้วก็จะพาทุกคนเดินไปนู่นเรื่อยๆ นะ ข้างหน้าผมคือจุดชมวิวแหลมบาลีฮายทุกคน และตรงนี้คือทางขึ้นไปจุดชมวิวเขาพระตำหนักนะครับ แล้วก็เดินเดินยาวไปนู่นจนถึงจุดคำว่าพัทยาซิตี้นะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปนะทุกคน เดี๋ยวรอติดตามกัน แต่ว่าผมจะพาทุกคนเดินมาชมตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งบอกเลยว่าจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆ นะ คลิปนี้อาจจะยาวมาก เดี๋ยวจะให้ทุกคนแบบดูกันไปเรื่อยๆ ผมจะถ่ายเป็นแบบคลิปแบบยาวๆ น่าจะหลายนาทีอะ แต่ว่าอาจจะไม่แบบ จะไม่คมชัดสักเท่าไหร่นะ ตรงนี้หอคอยเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นแล้วทุกคนนะเนี่ย เห็นปะ อ๋อ เขาไม่ให้ขึ้นแล้ว ตรงนี้เป็นจุดแบบถ่ายรูปเช็คอินนะ จริงๆทางเดินเนี่ยถ้าเราเดินไปตรงนี้เนี่ยมันก็จะอ้อมมันก็จะไกลมากเลยนะทุกคน นะครับ ก็เป็นจุดชมวิว นะ เฮ้ แห้งแล้วเนาะบอลนี่มันเป็นบอลหลับลมเลย แต่เกาะล้านก็น้ำสวยดีเนาะ น้ำแบบไอ้นี่ดีอะ
แต่ว่าเกาะไก่กรุงเทพไม่เกาะล้านแรงครับ อันนั้นเป็นเรือรบอาจารย์
แมน
เรือรบเนาะ
ใช่อันนั้นคือเรือรบ เรือทหารนะทุกคนมองเห็นอยู่นู่น นะครับ นู่นเกาะล้านนั่นแหละคือเกาะล้านเนี่ย แมน เกาะล้าน โอเคทุกคนไปเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปจุดชมวิวเขาพระตำหนักนะครับเดี๋ยวไปดูกันเนี่ยอันนี้คือจุดที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับและนี่คือทางขึ้นนะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆว้าว สั้นอยู่เด้อเบิ้งส่งเนี่ยก็ได้ ว้าตัวยันหักแตกหักแตนอยู่ <laughs> แต่ย่างกันย่าง แต่เขาก็ทำดีนะทุกคนเป็นพื้นที่แบบเป็นหินน่ะ มันจะได้แบบไม่ลื่นไม่อะไรนะ สั้นได้นี่ ถ้าเกิดว่าเราเดินไปตามทาง รถวิ่งอ่ะมันค่อนข้างจะไกลอ่ะทุกคน ดู โอ้ ว้าวชันมาก ดูทุกคนโอ้ วิวด้านหลัง โอ้ บ่ธรรมดา โอ้ โหเดินมาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะเป็น ทางเดินนะทุกคนจะเป็นตัวหนอนทุกคนจุดชมวิว ป๊อดอีพ่ออีแม่เอ้ยสมงามคักแท้ งามขนาดเลย อันนี้คือเขาทำเป็นทางเดินเดินขึ้นนะทุกคน โอ้โหและขอบด้านล่างนี่คือถนนนะ ตอนนี้เนี่ยมันเดินแบบทะลุออกมานะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราขึ้นมาถ้าเราเดินมามันก็จะแบบคดเคี้ยวนะ โอ้โหเดินขึ้นมาถึงจุดนี้บอกได้เลยว่า อลังการมากเลยมองเห็นเมืองพัทยาอย่างสวยงามทุกคน ป๊อด ອີຫຍັງຊິອະລັງການຂະໜາດນີ້ທຸກຄົນเอ้ย แต่ก็ยังมีคนนิสัยเสียโยนถุงขยะลงไป โอ้ ไม่น่าเลย ທຸກຄົນ ປາດໂທ້ ບ່າວສາຕີບໍ່ຮູ້ຈະອະທິບາຍຈັ່ງໃດ ແບບເມືອງພັດທະຍານີ້ຄືຈະເລີນຂະໜາດເລີຍ. โอ้โห ทุกคน สุดอลังการ โอ้ พัทยา นี่แหละครับคือจุดชมวิวที่แบบดีที่สุดของพัทยานะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูจุดที่แบบพัทยาซิตี้อะนะ โอ้โห คือแบบอลังการมาก สวย ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินขึ้นไปอีกด้านบน คือมันมีเส้นทางที่เดินขึ้นไปแบบต่อเรื่อยๆ นะ โอ้ จุดที่เราจะเดินไปอีกเนี่ยก็คือเป็นจุดที่แบบมันจะมีคาเฟ่ ร้านกาแฟอะไรประมาณนี้นะ คือก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้เลย ทุกคนสู้ๆ นะ ถ้าใครมาก็แบบขนาดเด็กๆ เขายังเดินขึ้นได้เลยอะ <laughs> ก็จะเป็นทางแบบตัวหนอนแบบนี้ แล้วก็สลับเป็นบันไดขึ้นแบบนั้นก็ไปเรื่อยๆ นะ เมื่อกี้ก็เดินขึ้นมาจากถนนแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ โอ้โห สุดจัดเด้อ ก็เดินไปเรื่อยๆ ทุกคนเนี่ย ทางตัวหนอนสลับเป็นขั้นบันได เหมือนก็เราเดินใกล้ถนนตลอดแหละทุกคนเห็นไหม ทุกคนดูนะ เนี่ยทางเดินไปเรื่อยๆ จะพาทุกคนไปดูจุดที่ชมวิวที่บอกว่าเป็นพัทยาซิตี้นะ ที่เป็นตัวอักษรใหญ่ๆ ถ้าใครมาพัทยาก็ต้องเห็นที่นั่นนะ ทุกคน และนี่ผมก็เดินมาเรื่อยๆ เห็นไหมทุกคน นี่คือต้นมะพร้าวเยอะมาก ตรงนี้คือแบบสวยจริงอะ ทุกคนดูนะ นี่จะเห็นว่าเนี่ยผมอยู่ใกล้ตึกอันนี้ ตึกร้างนี้มากๆ และเดินลงมาตรงนี้คือ โอ้โห สุดจัด นี่คือจุดตัวอักษรที่เรามองเห็นพัทยานะครับ จะมีคำว่าพัทยานะฮะ อันนี้ผมน่าจะอยู่ตรงตัว Y นะครับ นะ โอ้โห ว้าว คือปีก่อนเนี่ยผมไม่ได้มานะครับ ปีนี้เนี่ยก็ได้ขึ้นมาชมบรรยากาศอยู่ด้านบน คือแบบวิวสวย วิวดีมาก โอ้โห ดูเป็นจุดชมวิวนะ ผมว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่แบบดูพลุที่สวยที่สุดอะนะครับ แต่ก็ต้องยอมแลกกับการเดินขึ้นมานะทุกคน ประมาณสัก 2 กิโลอะ โอ้โห นี่คือพัทยานะครับ
เป็นไงอาจารย์
ໂອ້ໂຫ ອະລັງການມາກ. ໂອ້ ເຮົາມາແຕ່ລະເທື່ອເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນມາເນາະ.
ຄືບໍ່ຂຶ້ນມາຕັ້ງແຕ່ແລກເນາະ.
ແມ່ນ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຂຶ້ນມາວະ ຖາມເຈົ້າຂອງຢູ່ເດນີ້ ເປັນຫຍັງຕອນນັ້ນຄືບໍ່ມາວະ? โอ้โห เราต้องไปยืนถ่ายจากคำว่าพัทยานู่น เราจะเห็นแบบฟอนต์ที่มันสวยๆ ทุกคนดูนะนี่ โอ้ มุมนี้สวยกว่าอีก
มองไปแล้วคิดว่าสุขุมวิทนะแถวนี้
โอ้โห เนี่ยเห็นไหมที่เราเดินมา แล้วก็เดินไปนู่นตั้งไกลเลยนะ แต่มันไม่มีทางลัดเดินลงนะตรงเนี้ย โอ้โห ทุกคน ว้าว โอ้โห พัทยาคือแบบ เอาจริงๆนะ อยากจะให้ทุกคนดูภาพกันไปนั่นแหละ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง ซึ่งมันสวยแล้วก็อลังการมากนะ คือแบบระดับ โอ้ สวยจริง และตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นสกายวอล์กแบบยื่นไปอ่ะ ให้คนแบบขึ้นมาชมวิวอ่ะ เป็นลานแบบกว้างๆเลยนะทุกคนเห็นปะ เนี่ย โอ้โห สุดจัด โอ้โห คือตัวเมืองพัทยากว้างแล้วก็ใหญ่มากเด้อทุกคน ใหญ่จริงๆอ่ะ ดู กว้างใหญ่ไพศาลมากอ่ะ นี่แหละคำว่าพัทยาที่เราเห็นเวลาเราแบบมาพัทยา มันคือตรงนี้ มันเป็นจุดชมวิวได้นะทุกคน และด้านบนมันก็มีแบบร้านกาแฟด้วยนะ ขายกาแฟอ่ะ สวยจัง โอ้โห สวยมาก ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะทุกคน ให้ทุกคนดูภาพก็แล้วกัน ดูเนี่ย พัทยา โอ้โห ป๊าด นี่คือแบบงามแฮง งามแบบจับใจอ่ะ สวยงามขนาดเลย คือทุกคนแบบ คนที่เขาแบบขึ้นมาแบบนั่งชมวิวอ่ะ